ออนซิลิน Living Perfect Sensation เพราะฉะนั้นต้อง perfect ทุกอย่าง เราพยายามคิดว่าถ้าเราเป็นลูกบ้านเราต้องการอะไร บ้านคือทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตความปลอดภัย สุขภาพ สังคมที่ดี เราพยายามสร้างทั้งหมดเลยครับ ครับก็ออนซิลินโฮลดิ้งนะครับเราก็กำเนิดมา 17 ปีแล้วนะครับก็ founder เรามี 2 คนเป็นคุณพ่อบุญธรรมกับคุณพ่อของผมนะจริงๆเมื่อก่อนท่านเป็นคนที่ซื้อขายที่ดินมาก่อนนะครับแล้วท่านก็คิดว่าเอ๊ะท่านมีโอกาสในการติดต่อกับ developer ที่เป็นระดับ top ของประเทศหลายเจ้ามาท่านก็มาคิดว่าเอ๊ะเรามีทั้ง resource นะครับเรามีทั้งเงินทุน เรามีทั้งที่ดินทำไมเราถึงไม่เป็น developer เองกลายเป็นเกิดมาเป็นไอเดียของออนซิลิน1ขึ้นมา เราเป็น holding company นะครับซึ่งเราก็ invest หลักในธุรกิจที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เราทำอสังหาริมทรัพย์ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับอสังหาริมทรัพย์เราทำครบวงจรบ้านจัดสรรคอนโด low rise high rise อาคารพาณิชย์เราทำหมดเลย
เราโฟกัสที่ location ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
location ของออนซิลินเราจะดูก่อนว่าเราคงไม่ specific ว่าต้องเป็นที่ไหนนะครับแต่เราจะดูจากความต้องการของลูกบ้านถ้าเราเป็นลูกบ้านเราคงต้องการหนึ่งคือความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเราไม่มีที่ดินที่แบบอยู่ในตรอกซอกซอยเราไม่มีนะครับเป็น location ที่ดีมากแล้วก็ติดกับถนนทุกโครงการครับแล้วก็ติดกับห้างนะครับติดกับตลาดติดกับที่เป็นสถานศึกษาทั้งหลายครับ ปีล่าสุดเราได้ new high นะครับ 1,500 กว่าล้านนี้ต้องอวดเลยเรามีความมั่นใจนะครับว่าปีหน้า double digit 20% แน่นอน
และกลุ่มลูกค้าค่ะปกติเป็นกลุ่มไหนคะเป็นคนไทยเลยต่างชาติด้วยหรือเปล่าคะ
กลุ่มลูกค้าของเรามีทั้งคนไทยและต่างชาติเลยครับอย่างต่างชาติอันนี้ชัดเจนเพราะว่าเราทุกคอนโดที่เราขึ้น 49% ต่างชาติโควต้าเราเต็มหมดนะครับซึ่งเราได้รับความตอบรับดีมากผมเชื่อว่าเชียงใหม่เป็นหัวเมืองของเราเลยนะครับไม่มีใครรู้จักเชียงใหม่ดีเท่าเราเราอยู่ที่มา 17 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมี Data ที่เราสามารถทำโครงการแต่ละโครงการที่แบบเซิร์ฟความเป็นอยู่ของลูกค้าเซิร์ฟความต้องการของลูกค้าได้ดีกว่าแน่นอน
พี่แบงค์คะอยากให้พี่แบงค์ช่วยแชร์นิดนึงค่ะว่า location ในมืออะค่ะของออนซิลินเนี่ยมันโดดเด่นตรงไหนมันเหนือกว่ายังไงอะคะ
ของเราเนี่ยไม่มีโครงการที่อยู่ในตรอกซอกซอยเมื่อกี้อันนี้ผมขอย้ำหลายหลายรอบเลยนะครับอันนี้คือสำคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นความปลอดภัยของลูกบ้านเซิร์ฟในด้านของการคมนาคมเซิร์ฟในด้านของสุขภาพของลูกค้านะครับอยู่ใกล้โรงพยาบาลอยู่ใกล้กับห้างอยู่ใกล้กับสนามบินอยู่ใกล้กับที่เป็นคมนาคมทั้งหลายถ้าตอนนี้เราดูกราฟนะครับก่อนโควิดแล้วก็ช่วงโควิดกราฟมันลงพอโควิดเริ่มคลี่คลายกราฟมันเด้งขึ้นทันทีเลยครับปรากฏว่าหลังจากนั้นทุกอย่างเข้าสู่สถานการณ์ปกติกลายเป็นว่ากราฟเนี่ยมันไปเท่ากับปี 61 ก็แสดงว่าให้เห็นว่าลูกค้าเนี่ยมีความอัดอั้นเหมือนลูกค้าเขาไม่มีความกังวลแล้วนะครับก็กลายเป็นเหมือนกับสถานการณ์ที่ก่อนโควิดนะครับซึ่งคนเชียงใหม่เนี่ยวงการเนี่ยบางทีเขาจะเรียกว่าเมืองปราบเซียนนะฮะใช่เพราะว่าคนเชียงใหม่จะเป็นคนที่มี
อา
character สูงมากในตัวเองเลยครับเพราะฉะนั้นก่อนเราจะเปิดโครงการเราจะมีทีมที่ไปดูว่าเอ๊ะคนเชียงใหม่เขาใช้ชีวิตยังไงนะครับเราจะพยายามออกแบบดีไซน์ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำให้เซิร์ฟกับชีวิตคนเชียงใหม่มากที่สุด เราจะเอาเงินที่ระดมทุนเนี่ย ไปเพื่อซื้อที่ดินนะครับเพื่อที่จะเปิดโครงการใหม่นะครับ
นอกเหนือจากภาคเหนือค่ะออนซิลินยังมีการมอง location ละแวกอื่นไว้ด้วยไหมคะ
ตอนนี้เราก็มองทั้งภูเก็ตและก็ธนบุรีนะครับเพื่อที่จะสร้างความเติบโตให้กับบริษัทนะครับก็ในนามของออนซิลินโฮลดิ้งนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเชียงใหม่ตัวตั้งแต่กำเนิดแล้วครับก็ออนซิลินโฮลดิ้งเขาก็อยู่เชียงใหม่มา17 ปีแล้วนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านเชื่อใจในบริษัทเฮานะครับว่าเฮาเป็นบริษัทที่มาจากเชียงใหม่เป็น local ที่กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับและก็เฮาจะสร้างความเจริญเติบโตให้กับทั้งสังคมเมืองเชียงใหม่ให้กับบริษัทเฮาเองและก็ให้กับ stakeholder ทุกท่านนะครับขอขอบคุณครับ
ตัวอุตสาหกรรมหรือธุรกิจที่เป็นพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับเขาก็นิยมใช้ PE PE มันเข้าใจง่ายนักลงทุนทั่วๆไปเข้าใจง่ายถูกไหมครับแต่ว่ามันมีความเป็นลักษณะเฉพาะเจาะจงเนาะเพราะนั้นวิธี P book PBV เนี่ยก็นิยมใช้เหมือนกันนะครับทีนี้ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามถ้าจะใช้เนี่ยทางพี่ๆนักวิเคราะห์เนี่ยเขาต้องดูดีๆหรือว่าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาเยอะมากว่าความสามารถในการทำกำไรในปีนี้หรือปีหน้านะครับจะเป็นเท่าไหร่แล้วก็ไปเทียบเคียงกับค่า PE ratio ของธุรกิจใกล้เคียงหรือแม้กระทั่ง PBV ก็ต้องระวังเหมือนกันว่า book value เนี่ยมันสะท้อนตัวเลขที่ครบหรือยังคือสะท้อนตัวเลขแฟร์หรือยังยกตัวอย่างเปรียบเทียบของทางออนซิลินโฮลดิ้งจำกัดมหาชนของเราเนี่ยนะครับบอกว่าตัว book value อ่ะมันยังไม่ได้อัพด้วยราคายุติธรรมหรือราคาประเมินเพราะนั้นเนี่ยมันจะมีที่ดินรอการพัฒนาอยู่ตัวเลขหนึ่งบันทึกด้วยต้นทุนเก่าอยู่ ถ้าไปเปรียบเทียบนะเอา Apple ไปเทียบกับ Apple ของบริษัทอื่นๆที่อยู่ในตลาดแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่มีตัวต้นทุนเก่าเหลืออยู่ถูกไหมครับถ้าไม่มีต้นทุนเก่าเหลืออยู่ book value เขาคือต้นทุนใหม่หมดคูณด้วยค่า PBV ไม่ว่าจะกี่เท่าก็ตามเมื่อเอามาเปรียบเทียบของเราเนี่ย มันก็อาจจะแหว่งไปหน่อยนึงหมายถึงว่าราคาแหว่งไปหน่อยนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัววิธีที่ใช้ก็มี PE กับ PBV แต่ต้อง adjust หรือต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยถ้าถามถึงข้อดีนะครับต้องดูที่ตัวเนื้อธุรกิจเขา Product ของเขาเนี่ยเรียกว่า wide range เลยนะครับมีตั้งแต่แนวราบยันแนวสูงซึ่งไอการทำแนวราบแนวสูงของที่เนี่ยไม่ได้เหมือนกับที่อื่นๆที่อยู่ในตลาดแล้วนะทำให้ครบเพื่อเป็นกิมมิคหรือทำให้ครบเพื่อเป็นเอาไว้ไปพูดสื่อได้หรืออะไรได้นะครับแต่ของบริษัทเองอ่ะเขาเข้าใจว่าทำไมต้องมีแนวราบแนวสูงที่มันทับซ้อนกันนะครับเพราะเพื่อให้ตัวรายได้นะครับมันต่อเนื่องไม่ให้มีความผันผวนของรายได้นะครับถ้าแนวสูงจะรับรู้เมื่อขายเมื่อโอนแต่เมื่อโอนเนี่ยหมายถึงว่าต้องสร้างเสร็จนะถ้าแนวสูงจริงๆเลยก็อาจจะต้อง2ปีถึง3ปีกว่าจะสร้างเสร็จซึ่งจริงๆรอเรื่องกระบวนการของ EIA นั่นแหละถ้าเป็นแนวราบเนี่ยมันก็สร้างได้เร็วสร้างได้ไวโอนขายได้ไวนะครับเพราะฉะนั้นแนวราบแนวสูงของที่เนี่ยเขาทำเอาไว้แล้วก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์หลักเลยเพื่อไม่ให้เกิดความผันผวนของรายได้ในส่วนของความสามารถในการทำกำไรอันนี้ก็โดดเด่นนะตามข้อมูลที่เราดูมา diligence มานะครับแนวราบเนี่ยเขาคง 40% ได้ GP นะของแนวราบ 40% แนวสูงเนี่ยได้แตะถึงเกือบ 50% นะครับเพราะว่า ตัวการออกแบบฟังก์ชันดีไซน์ที่มันตอบโจทย์ ถ้าหากว่าไปดูพื้นฐานข้อมูลของทางออนซิลินก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับจะเห็นว่าความสามารถในการทำกำไรนะครับแล้วก็กลยุทธ์ที่ทางบริษัทเนี่ยเลือกใช้นะครับเรียกว่าให้ความมั่นใจกับนักลงทุนได้ว่าผู้บริหารไม่ว่าจะ Gen 2 หรือ Gen 3เนี่ยที่บริหารอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเรียกว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่จะให้ออนซิลินไปอย่างยั่งยืนนะครับถ้าถามที่ตัวบริษัทเองเขาก็จะมีเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่มันก็ค่อนข้างจะทัชนะนักลงทุนนะครับบอกว่าชื่อออนซิลินมาจากชื่อลูกสาว ชื่อออนซิลินมาจากชื่อน้องสาว เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งทางคุณบุญเลิศนะครับซึ่งเป็นทางคุณพ่อนะหรือคุณปรีดิกรซึ่งเป็นพี่ชายเนี่ยเรียกว่าให้คำมั่นว่าจะไม่ทำให้ชื่อของน้องสาวต้องเสียหายไปแน่นอน